สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ แพรวค่ะ ก็ไม่สบายนะคะ ไม่ได้เป็นหวัดแต่ว่าคออักเสบนะคะทำให้ไม่มีเสียงเพราะว่าพักผ่อนน้อยแล้วก็เจ็บคอนะคะ เพราะว่าวันก่อนไปออดิชั่น AF ก็กลับบ้านดึก กว่าจะหลับก็ตี 3แล้ว แล้วก็ตื่น 9 โมงอาบน้ำไปออดิชั่น แล้วก็วันนั้นอยู่ทั้งวันเลย แล้วก็มีเล่นดนตรีต่อ แล้วก็ยาวถึงเช้าอีกวันหนึ่ง นอนแล้วก็เมื่อคืนไปร้องเพลงก็แย่เลยค่ะ ร้องไม่ได้ วันนี้เลยไปหาหมอ เมื่อเช้าที่โพสให้ดู หมอให้ยากล่องเบลออีกแล้ว ดูดิแล้วก็เป็นยาปฏิชีวนะนะคะ ต้องกินให้หมด แล้วก็ยังไม่ได้ไปหาหมอฟันเลย ตัวนี้หมอหน้าไม่ไปแหละ เพราะว่าแผ่นมาร์กกับยายังมีอยู่ นี่คือหน้าดิสสดและยังใส่ชุดนอนอยู่บนที่นอน แต่แล้วนะนอนก่อน อยากหายไวๆ หายแล้วจะร้องเพลงเพราะๆให้ฟังนะคะ อยากฟังเพลงไหนก็ลองโพสต์มาละกันเนาะ หน้าเฟซนะคะ หรือคอมเมนต์มาใน Socialcam หรือว่า YouTube ก็ได้ ไปแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นต้องตื่นไปหาหมอฟัน บ๊ายบาย